สวัสดีค่ะ คลิปนี้พิเศษเลยดูนางงามมาตำส้มตำให้ นี
ปลาร้าหอมๆนัวๆปลาร้าหอมมากอ่ะ
่ ปลาร้าหอมนัวๆนี่ สูตรพี่เอง
หอมยิ่งกว่าน้ำหอมที่ฉีดมาวันนี้อีกค่ะ
ใช่ ส้มตำอะไรจ้ะน้องบอกสิ
ตำปลาร้าสามรสค่ะ
ตำปลาร้าสามรสใส่อะไรไปมั่งแล้วถ่ายไม่ทันเมื่อกี้
เมื่อกี้ใส่จนสลัด
โจรสลัด
แล้วก็ปลาร้าสามรสไปเลยค่ะ
ผงนัว ปลาร้าสามรส เป็นต้มตำปลาร้าเลยนะดูค่ะดูท่าดิ
ได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหมคะดูหน้าตาชื่อลองชิมดิลองชิมดิ
ใช้มือนะคะ
ดูหน้าตาส้มตำแล้วดูหน้าตาคน
เวลาจะชิมต้องแลบลิ้นออกมายาวๆ
<laughs> ยาวๆเลยใช่ไหม เป็นไง ตำเองกินเองนักเลงพอ แซ่บไหมน้อง
อร่อยอ่ะ
สุดยอด
แต่ว่าพี่เดินชิมหน่อย
พี่ชิมหน่อยนะพี่นักเลงเหมือนกันพี่ก็เอานิ้วกินกันสองคนหรอ
จืดไหม จืดไหม ใส่มะนาวกับใส่อะไรเพิ่มไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วปะ
พอแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเปรี้ยวเกินนี่เปรี้ยวได้แล้ว
เปรี้ยวได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว กลมกล่อมแล้วแซ่บแซ่บแซ่บ
กลมกล่อมมากคือปลาร้าสามรสนี่นะคะ
นี่ไงปลาร้าสามรส
นี่ปลาร้าที่เจ้าของบ้านทำเอง
ทำเองพี่ต้มเองอ่ะนี่
หอมมาก
พี่ใส่น้ำมะขามเปียกน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำตาล
เดี๋ยวจะขอจิกกลับบ้านด้วยเนี่ย
เอาไปเลยเทไป นี่ค่ะของเรานี่เครื่องแน่นๆนี่นี่นี่เดี๋ยวครกสองมาดูเนาะ
เดี๋ยวโคกสองนะถ้ากินไม่อิ่มก็โคกสองนะคะตามมา
โอเค เดี๋ยวมาตักเนาะนี่ เตรียมจานไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาตัก โอ้ยขอบคุณนางแบบหน้ากล้องตำส้มตำสวยก็สวยแถมตำส้มตำแซ่บอีก
เอามา ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยให้คุณนะ
นี่บ้ายอนะคะ นี่ไม่บ้ายอเลย
มาทุกวันนะน้องมาทุกวัน
นี่ค่ะลีลาการขวดคกนะคะทำกันแบบนี้ค่ะ
โคตรโคก
ขวดคกนะคะ
โคตรโคก
แถวบ้านเขาเรียกขวดคกนะคะ
โคตรโคก
เห็นไหมคะ
เอาตักค่ะ
ตักค่ะ
ตักค่ะเดี๋ยวใกล้ๆเลยจะได้เห็นชัดๆว่าหน้าตาเป็นไง
โอ้ตายตายตายโอ้
ไอ้ตายแล้วสีสัน
สุดยอด
ปลาร้ากันเนาะต้นตำรับต้มเองอันนี้ สูตรเราเอง
น้ำลายแตก
อร่อยอยู่แล้วดูดิขูดครก ดู
ว่าแถวให้หมดเลยค่ะ
หน้าคนขูด ฟินมากน้ำลายไหล <laughs> ขูดไปน้ำลายย้อยไป นี่อู้ตายแล้ว
สุดยอด
นะคะดูนะคะนั่นมีปาดด้วยนะคะ
นะคะมีการ ปาดด้วยค่ะ
ถ้าเป็นของจริงเขาไม่ปาด <laughs> มีปาดดูด
เยอะเลยค่ะ
ปาดแล้วดูด
ปาดแล้วดูดด้วยค่ะ
โอเคนะคะเนี่ย
ถ้าชอบคลิปนี้
เราจะยกหน่อยยกหน่อยถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะเดี๋ยว
กดไลค์กดแชร์เยอะๆด้วยนะคะ
ถ้าคลิปนี้มีคนกดติดตามเยอะๆเดี๋ยวจะให้มาตามอีก เดี๋ยวเชิญมาตามอีก
เราจะมาตำอีกค่ะ
เดี๋ยวมาตามอีก เอายกหน่อยยกจานหน่อยจะปิดแล้ว
ยกจานหน่อยมา
มาค่ะชวนหน่อยชวนหน่อยชวนหน่อย
นี่ค่ะ โอ้
โอ้ คนตามก็งามงามนางงามชัดๆโอเค
อร่อยสุดๆค่ะการันตีค่ะเราจะไปกินกันนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ